โอเคก็ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ ช่องผม หรือกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาแจกรหัสฟรีในเกม ROV 2020 นะครับ รีบดูก่อนหมดเขตนะครับ และก็เราจะแจกการีน่า 5 ใบฟรีนะครับ แนะนำนะครับ 5 ใบฟรีนะครับ การีน่า 55 ใบฟรีนะครับ ใครอยากได้ก็เขียนคำว่า ผมอยากได้ครับ ผมอยากได้นะ หรืออยากได้ธรรมดาก็ได้ คอมเมนต์ลงมานะครับ ผมจะดูผู้โชคดีนะครับ EP 2 แล้วผมจะมาประกาศผู้โชคดีนะครับ และก็ใครอยากได้รหัสฟรีก็ดูคลิปนี้นะครับ รีบดูนะครับ เผื่อคนอื่นอาจจะเอาไปหมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แจกการีน่าฟรี แจกรหัสฟรี รีบดูสำหรับคลิปนี้ก็ไปดูกันเลยนะครับ ว่ารหัสของผมจะมีตัวอะไรมั่ง และ EP 2 จะมีผู้โชคดีใครมั่งนะครับ ไปดูกันเลยครับ อ้าว เราเข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับ นี่นะครับ เราจะมาดูส่วนของฮีโร่ก่อนนะครับ เรื่องฮีโร่ผมบอกเลยว่าเยอะพอสมควรเลยนะ แต่ก็ไม่เยอะมากนะ มีพอเล่นนะครับ มีพอเล่น skin ก็มีอยู่นะครับ นี่นะครับฮีโร่ส่วนของฮีโร่นะครับ ก็จะมีเยอะหน่อยนะ ไม่เยอะมากหรอก นี่ก็มีประมาณนี้นะ ส่วนใครไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ว่ากันใครอยากได้ก็เอาไปเลยนะครับ จะปั้นให้โหดก็ได้นะครับ แล้วเรามาดูส่วนของ rank มั่งนะครับ ส่วนของ rank รหัสนั้นของผมก็อยู่ได1นะครับคือผมไม่เล่นแล้วนะครับ ผมก็จะแจกฟรีให้น้องๆเลยนะครับ แล้วก็ rune นะครับ ส่วนของ rune ก็จะมี rune อยู่นะใครอยากใช้ rune ไหนมี rune ที่ผมเซตไว้นะครับ ก็จะมีเรียวมะ มารอดไฮยาเตะ เวทจากเกาะลิงโอมานะครับ คือใครอยากอัพ rune ก็อัพได้นะครับอันนี้คือ rune แนะนำนะครับ โอเค โปรไฟล์ก็มีอยู่นะครับจำนวนการเล่นนี่เยอะอยู่นะ คือผมจะบอกว่ามาลอดนี่โคตรมาลอดผมเล่นเก่งนะไอดีนะมาลอดโค้งสำหรับใครที่ชอบเล่นมาลอด ผมก็จะมาแจกนะครับ นี่คือรหัสที่ผมจะแจกนะ ส่วนของการเขียนการีน่า ส่วนของการเข้ารหัส เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าใส่ตัวอะไรบ้างไปชมกันเลย ส่วนของการล็อกอินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วย แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากได้การีน่าก็คอมเมนต์นะครับว่าอยากได้สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ